สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนอยู่กับ
LisaWay อีกแล้วครับผม
อยู่กับ
LisaWay
อยู่
พอแล้วพอแล้วนะครับพอแล้วครับพอแล้วครับทุกคน
<laughs> เนี่ยค่ะ มันเป็นแบบแหมเพิ่งจะเริ่มต้นสัปดาห์มันจะเมาเมาหน่อยนะคะ แต่วันนี้ค่ะมีเรื่องราวการแข่งขันในวงการเคป๊อปมาฝากอีกแล้วนะจ๊ะ ถ้าพูดถึงลูกสาวของเราหรือว่าลิซ่านะคะ การแข่งขันกับเคป๊อปไอดอลผู้หญิงด้วยกันเนี่ย มันอาจจะธรรมดาไปแล้วนะแอดบอยนะ มันธรรมดาไปดำดาธรรมดาไปแล้ว
เรียกว่าเป็นเรื่องพื้นๆไปแล้วนะครับเพราะว่าพูดถึงศิลปิน เคป๊อป เนี่ยการแข่งขันก็ดุเดือดพอสมควรเลยเรียกได้ว่าในปัจจุบันนะครับไม่ใช่แค่ในเกานะแต่ว่าการแข่งขันของศิลปิน
อืม จ้ะ
เคป๊อป เนี่ยดุเดือดไปยันต่างประเทศนะครับแล้วก็ไม่ได้แข่งกันแค่เรื่องเพลงอย่างเดียวเรื่องแฟชั่นก็ใช่ย่อยครับผม
ไม่ใช่แค่เกาเหรอแอดบอย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่แค่เกาไม่ครับไม่ไม่
คันไหม ไม่คันนะ ไม่ใช่แค่เกานะ แหมวันนี้มุกเยอะ
อืม
เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์โบบาให้ด้วยนะ
ไม่มีครับไม่มี
อ่ะ ไม่มีค่ะเพจนี้ไม่มี
อ่ะ
อ่ะต่อค่ะ วันนี้เรื่องที่จะเอามาเล่านะคะ เป็นของ L Girl ค่ะ เป็นแบบ อื้อหือ สื่อโดยญี่ปุ่น พอพูดถึงญี่ปุ่นเนี่ย มันเป็นเมืองแห่งแฟชั่น มันเป็นดินแดนที่แบบว่า ต้องบอกว่าฟาดมากนะ ฮาราจูกุ ชินจูกุเขานะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาเพ่งความสนใจไปที่ใครสายแฟชั่นล่ะ คนนั้นตัวจริงอย่างแน่นอนนะคะ เขาบอกเลยว่าลิซ่าเนี่ยเป็นอะไรที่ strong มากในโลกแฟชั่น เพราะว่าลิซ่าไม่ใช่แค่ใส่เสื้อผ้าของผู้หญิง
ถูกต้องครับเพราะว่าน้องก็มีการหยิบเสื้อผ้าที่อารมณ์ใกล้เคียงกับของหนุ่มๆมาใส่ด้วย
เออ และบางทีค่ะ ก็เป็นฝั่งเสื้อผ้าผู้ชายเลยอย่างของเซรีนเนี่ยนะคะ
อ่า
เขาก็จะมีแบบว่าออกมาเยอะหลายคอลเลกชัน และบางทีไม่รู้น้องเราไปซื้อเองหรือคุณพ่อเอดีส่งให้ เอาคอลเลกชันผู้ชายมาใส่แบบว่าหน้าตาเฉยใส่แบบสวยๆด้วยนะคะ
<laughs>
ในขณะที่ทางไอดอลหนุ่มๆเนี่ยใส่แล้วเขาก็แบบว่าเออหล่อ แต่น้องเราเนี่ยบางทีก็หล่อบางทีก็สวย เพราะว่าคอลเลกชันเหล่านี้เนี่ยน้องใส่ได้แบบยูนิเซ็กก็คือใส่เสื้อผ้าผู้หญิงก็ได้ ใส่เสื้อผ้าผู้ชายก็เท่โคตรๆเลยนะคะ
ใช่ครับเรียกได้ว่าแบบไปได้หมดเลยอ่ะจะของผู้ชายหรือของผู้หญิงนะครับพอมา mix มา match อยู่บนตัวลิซ่าแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าสมฉายาไม้แขวนเสื้อทองคำเลยทีเดียวครับ
ใช่จ้ะ
คือไปได้หมดแล้วก็ดูดีไม่ได้แพ้กับผู้ชายเลยเรียกได้ว่าพอเป็นชุดเดียวกันเนี่ยพอมาชนกันเนี่ยความน่ารักความดูดีเนี่ยเรียกได้ว่าไม่แพ้กันเลยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ ถ้าจำกันได้ยกตัวอย่างบางชุดแล้วกันเนาะ ก็จะมีนะคะที่เป็นเสื้อฮู้ดเซรีนจำได้ไหมที่น้องใส่สีชมพูแบบว่าแหววแหววเลยนะ แอดโป้ยนะ ซึ่งอันนี้นะคะทางฝั่ง บี ที เอส เนี่ยเขาก็ใส่เหมือนกันก็คือหนุ่มเจโฮปนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้แบบหลายคนบอกเออ เก๋ไปกันไปคนละแบบเหมือนกันนะนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายชุดเลยค่ะที่น้องลิสเนี่ยหยิบมาใส่นะคะ อย่างถ้าจำกันได้นะ เป็นแบบเสื้อแคดิแกนนะคะ ลายดาวสีน้ำเงินแดงน่ารักน่ารักแล้วแบบน้องเอามาคุมซะเซ็กซี่เลยค่ะ ตัดไปที่หนุ่มชาอึนอูนะคะ เออ คนนี้มาหล่อขาวเลยทีเดียวนะจ๊ะ ก็เลยจะบอกว่า โอ้โห พอน้องหยิบมาใส่เนี่ย ดูไม่ออกเลยว่านี่มันเป็นโหมดเสื้อผ้าของฝั่งเมนหรือฝั่งผู้ชายอะ
ใช่ครับต้องบอกว่าเป็นดูจากรูปเนี่ยเป็นเสื้อตัวเดียวกันนะครับแต่แหม บอกไม่ถูกเลยว่า เอ้ย อันนี้คือชุดชุดเดียวกันได้ยังไงนะครับ เพราะว่าพออยู่ในตัวลิซ่าก็อีกแบบหนึ่งเนาะ พออยู่ในพ่อหนุ่มชาอึนอูเขาก็อีกแบบหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นชุดชุดเดียวที่สามารถจะประยุกต์หรือปรับเข้าไปกับเข้ากับลุคของคนนั้นๆได้เนาะ ก็ต้องเรียกได้ว่าคนที่สวมใส่เนี่ยต้องมีความโดดเด่นเลยนะครับ ถึงทำให้ใส่แล้วมันมีความแตกแยก unique ออกมาได้ทั้งที่มันเป็นชุดเดียวกันนะครับนะ
อ่ะรวมไปถึงเสื้อยืดเซรีเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครต่อใครใส่เนี่ย เราก็รู้สึกว่า
โหอันนี้ได้ทั้งหญิงทั้งชายครับนะยูนิเซ็กไปเลย
เออ แต่เรารู้สึกว่ามันไม่ขึ้นเท่าเวลาลิซ่าใส่อ่ะ เพราะมันเหมือน global brand ใส่เอง
คำว่า global brand มันค้ำอยู่ครับแอดกิฟเพราะฉะนั้น
<laughs> เออ
พอลิซ่าสวมใส่อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเซรีนนะครับ บอกได้คำเดียวว่าสุดครับ
ค่ะ ค่ะ ถึงแม้บางชุดอะอะไอดอลอะพูดตรงๆนะไอดอลเคป๊อปคนอื่นใส่ออกสื่อก่อน แต่น้องใส่ทีหลัง
อ่า
แต่ภาพจำเราจะเหมือนแบบน้องใส่ก่อน
อ่าความความเป็นเซรีนครับอืม
เพราะเราแบบจำอ่ะเออเราจำน้องกับเซรีนจำน้องกับคุณพ่อเอดีอะไรอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ ถึงบอกว่าอันเนี้ยทางญี่ปุ่นเขาตีข่าวเลยนะคะว่า โอ้โห น้องเราเนี่ย พลังแบบว่า superwoman มาก คือสามารถใส่อะไรก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่ทำให้สายแฟชั่นเนี่ยมันชัดเจนมากเลย เพราะอย่างที่บอกน้องไม่ได้ตีกรอบว่าฉันต้องใส่เฉพาะสายเดียวแขนกุดฉันต้องใส่เกาะอกฉันต้องใส่อะไรแบบนี้ แต่ว่าบางตัวน้องใส่พลิกหน้าพลิกหลังเสื้อน้องก็ใส่แขนเดียว
ใช่ครับ
อันนั้นน้องก็เอามาตัดอันนี้นู่นนี่นั่นนะคะ
อืม
เป็นคนที่แบบว่าโหไอเดียคือแบบบรรเจิดแล้วก็แบบว่าสามารถแต่งตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์ ทุกเพลงทุกรายการ แล้วก็ไม่ลืมที่จะแต่งเก๋ๆเวลาที่แบบออกมาข้างนอก
ถูกต้องครับ
เผื่อแฟนๆแบบแฟนแคมไง
อ่าใช่ก็ต้องบอกว่าลิซ่าก็เป็นหนึ่งคนเลยที่
อืม
run วงการแฟชั่นนะครับต้องบอกว่าการ run วงการแฟชั่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับแต่ว่าน้องเนี่ยก็มีผลงานออกมาให้เราได้เห็นกันตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่แอดกิฟพูดครับการออกมาข้างนอกหรือว่ามาสนามบินเป็น airport look อะไรแบบนี้เนี่ยเวลาลิซ่า mix and match มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ run วงการแฟชั่นแล้วครับเพราะว่ามีอะไรใหม่ๆออกมาให้เราได้เห็นกันเสมอเนาะอ่าเช้านี้เจอกันประมาณนี้พอครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ บายบายค่ะ